กลิ่นเหม็นหรือกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆถือเป็นปัญหาที่ต้องพบเจอและไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้นการหาวิธีกำจัดกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นไม่พึงประสงค์จึงถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่มีผู้คนจำนวนมากอย่างโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งในสถานดูแลผู้สูงอายุและคนพิการรวมไปถึงห้องต่างๆภายในบ้านจากปัญหาดังกล่าวสู่การนำเทคโนโลยีสนามไฟฟ้าแรงดันสูงมาใช้ในการฆ่าเชื้อโรคและกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ผลงานการประดิษฐ์คิดค้นของอาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ได้คิดค้นเครื่องกำจัดกลิ่นเหม็นด้วยสนามไฟฟ้าโคโรนาขึ้นมาเพื่อใช้กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในสถานดูแลผู้สูงอายุและคนพิการโดยได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยและนวัตกรรมจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในการส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้สูงอายุและคนพิการได้เข้าถึงการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีให้สามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีมาตรฐานและปลอดภัย
แนวคิดในการที่จะสร้างเครื่องกำจัดกลิ่นเหม็นด้วยสนามไฟฟ้าตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะมาลด หรือกำจัดพวกก๊าซพิษเนี่ยให้มันหมดไป ถ้าก๊าซพิษเนี่ยมันลดลงเนี่ยกลิ่นเหม็นที่ผลิตออกมาเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วยครับ เครื่องกำจัดกลิ่นเหม็นตัวนี้ได้รับรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นของ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ดังนั้นทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวชก็ให้ทุนสนับสนุนก็คือเป็นทุนวิจัยและนวัตกรรมนะครับ เป็นทุนในลักษณะการถ่ายทอดเทคโนโลยีก็คือสร้างเครื่องตัวนี้มาเพื่อที่จะนำไปใช้ในการกำจัดกลิ่นเหม็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเหม็นจากศูนย์ผู้สูงวัยหรือว่า สถานดูแลผู้พิการทั่วประเทศครับ
สำหรับเครื่องกำจัดกลิ่นเหม็นโดยวิธีสนามไฟฟ้าโคโรนาเครื่องนี้ได้นำหลักการ ไอโซไนเซชันและไฟฟ้าสถิตแรงดันสูงเปลี่ยนออกซิเจนในอากาศไปสู่โอโซนและสร้างประจุไฟฟ้าในการฆ่าเชื้อโรคและกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ นอกจากนี้ผู้ประดิษฐ์ยังได้มีการลงพื้นที่เพื่อติดตามการประเมินผลการใช้งานในสถานที่จริงทั้งจากการสัมภาษณ์ผู้ใช้งานรวมไปถึงการวัดปริมาณเชื้อโรคในอากาศที่มีค่าลดลงส่งผลให้กลิ่นไม่พึงประสงค์ลดลงตามไปด้วย
ครับการตอบรับนี่ก็คือได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับที่ทราบว่าดีมากก็หมายถึงว่าทางผมเนี่ยได้ลงไปพื้นที่นะครับแล้วก็ได้มีแบบประเมินนะครับในการประเมินการใช้งานของเครื่อง นะครับก็คือประเมินจากคนที่ใช้งานจริงแล้วก็จากผู้สูงวัยนะครับว่าใช้งานเครื่องแล้วเนี่ย มีผลดีสามารถลดกลิ่นเหม็นได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือได้ไปสัมภาษณ์ทางผู้อำนวยการนะครับตามศูนย์ดูแลผู้สูงวัยแล้วก็สถานดูแลผู้พิการนะครับว่าใช้งานแล้วเนี่ยมันมีผลดีผลไม่ดียังไงซึ่งการตอบรับก็คือว่า เครื่องตัวนี้สามารถลดกลิ่นเหม็นได้จริงการดูแลก็คือว่าถ้าเป็นในแนวทางเครื่องนี้นะครับก็คือถ้าเราลดปริมาณกลิ่นเหม็นลงไปได้เนี่ยนะครับก็จะทำให้การพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าสุขภาพทางด้านระบบหายใจของผู้สูงวัยแล้วก็ผู้ที่ดูแลเนี่ยดีขึ้น
จากปัญหาของกลิ่นเหม็นและกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ สู่การคิดค้นและพัฒนาออกมาเป็นนวัตกรรมที่มีคุณภาพ การันตีได้จากรางวัลที่ได้รับจากทั้งในและต่างประเทศ โดยผู้ประดิษฐ์ได้ใช้ความถนัดในด้านวิศวกรรม และค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อใช้ความสามารถส่วนตัวที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด และยังสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้สูงอายุและคนพิการได้อย่างมีประสิทธิภาพ